สวัสดีครับพี่ๆ อยู่ผมร้าน เอฟกู๊ดคาร์ นะครับ วันนี้มีรถคันหนึงมานำเสนอครับ เป็น Honda Civic FD นะครับผม คันนี้เป็นปี 2007 ครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันเลยครับ คันนี้นะครับได้เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ Mugen นะครับผมโลโก้ H แดงเบิกให้ใหม่นะครับ ไฟหน้าล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เรามาดูด้านข้างกันเลยครับ ด้านข้างนะครับผมเป็นล้อ TC นะครับเบิกใหม่ยางMichelinนะครับผม เราดูสีสันรอบข้างกันเลยครับ สวยๆเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ฟิล์มเพิ่งติดรอบคันเลยนะครับผม หางหลัง Mugen สวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายสวยๆครับไม่มีแตกหักมีปลายท่อ JS ให้1ใบนะครับ เราดูด้านในกันเลยครับ คันนี้เป็นภายในครีมทั้งลำนะครับ ตัวท็อปนะครับผม สวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ4บานนะครับ ภายในด้านหน้าครับผม แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหน้านะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มเลย เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ เงินสดลดได้นะครับผม ใครสนใจแวะมาดูแวะมาชมกันก่อนได้นะครับ หรือโทร 087 089 2626 เอฟกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ